ฤกษ์งามยามดีนะครับ เดี๋ยววันนี้อยากเล่นมานานแล้วเกมหนึ่งก็คือ Animal Party เนาะPartyAnimals นี่อยู่ใน Steam เท่านั้นไม่มีใน PlayStation ก็โหลดมาแล้วนะครับ ก็200กว่าบาทซื้อมา วันนี้ว่าเพิ่งเล่นวันแรกก็สนุกดี ก็เลยลองเอามา เล่นๆให้ดู ผมเชื่อมต่อกับจอย PlayStation 5 เนาะ ก็บลูทูธต่อไม่มีอะไรปกติ เอามา teaser ให้ดูกัน เกมมันก็น่ารักดีคลายเครียดนะครับ มีตัว อวตารเป็นหมาแมว เป็นหมาป่า มีอะไรแน่นอนพวกตัว น่ารักน่ารักหรือเครื่องตกแต่งอะไรก็ต้องซื้อเนาะ แต่ว่าเราคงยังไม่ซื้อเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ย ลองเล่นดูเป็นด่านที่ตีกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ยังงงๆอยู่ รู้แต่วิ่งเร็วโขกหัว หรืออะไรก็แล้วแต่ เกมด่วนเกมกำหนดเองภารกิจ คือเพิ่งเล่นสดๆเลย ลองดูภารกิจ ลองดูเข้า The Lab นะครับ มันก็จะบอกว่าปุ่มต่างๆทำอะไร ในที่เนี้ย สี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตี แล้วก็สามเหลี่ยมเป็นกระโดด R2 เป็นหยิบของนะ ครับ
Welcome to the research facility.
แล้วก็
All your behavioral data will be videotaped for further research.
วงกลม ถ้าใน เกมตีกันมันจะเป็นหัวมง
Please follow the instructions throughout the process.
เนาะ ตอน นี้ก็ยังงงๆอยู่เพิ่งใหม่มากๆเลย เพิ่งลองเล่นดู แต่ฮาดี
Just so you know,
เผื่อมีใครสนใจมาเล่นด้วยกัน
during the experiment, if you get your head squashed by the door, the insurance company just can't care less about it.
teaser ตัวแรกมันก็จะเหมือนกับ แนะนำแหละว่าแบบ อยู่ ในกรง เดี๋ยวมันจะแนะนำนะว่าเป็นยังไง
Now, little pup, let's test your observation abilities.
เรารับบทเป็นหมาน้อยนะครับ
Take a look around.
มันก็ลองให้ดูจะใช้ QE ก็ได้หรือใช้จอยก็ได้ในที่นี้ผมใช้จอยเนาะผมใช้จอย
Nice. Let me just open this cage for you.
หมุน มา ปั๊บ เดี๋ยวมันก็จะบอกว่าปลดปล่อยจากกรงแล้วปล่อยจากกรงเราก็เดินออกมานะครับ เราเล่นเป็นหมานะ แล้วก็หมุนจอไปแล้วก็เข้าประตูไป อยากวิ่งเร็วก็กด
Illegal intrusion detected.
L2 L2 ตัวนี้ L2 มันวิ่งเร็ววิ่งเร็วหัวปูดเร็วควันขึ้นเลยวู้มันก็จะให้ด่านแรกเนาะให้วิ่งตัวนี้
Releasing Terminator 3000. Terminator 3000 activated.
ซึ่งเล่นทีแรกเนี่ย ตายโดนทุบตายแล้วก็เหมือนกับว่าให้เราหนีแหละ
Defense system now online.
Oh, Mad Cat is here.
เราหนีเสร็จปุ๊บเรากด
Run!
L2 ไว้แล้วก็จะวิ่งเร็วแล้วก็หลบมันได้แล้วเราก็ไปด่านต่อไป วิ่งหนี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 เฮ้ย L2 หมดเราก็โดนทุบ ก็ตาย
Come on, run faster.
ประมาณนี้ เดี๋ยวจะ ให้ดูแล้วกัน ว่าพอมันหนีได้แล้วมันจะไปไหนนะครับ
Illegal intrusion detected. Releasing Terminator 3000.
มันก็จะบอกว่ามันจะปล่อย Terminator ที่เป็นไอตัวมดทุบเนี่ยมาเป็นแมวไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
Terminator 3000 activated.
ยแล้วก็หนีคอนะวิ่งสุดชีวิตกดไว้วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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 นะครับวิ่ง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 อย่างเดียว
Defense system now online.
มันก็ไปแล้วพอเข้าด่าน2แล้วมันก็ได้เห็นว่า
Phew, take some time to catch your breath.
ไอ ตรงนี้คือชีวิตเราเห็นปะวะ
See that wee thingy that just popped out? That is the stamina bar,
มาเป็นชีวิต เราเนาะเวลาใน
which comes in handy whenever you run, attack,
เกม ไม่มีอะไรก็ชนได้ด้วยอ๋อเพิ่งรู้ว่าชนได้
climb, or carry stuff around.
นี่ครับ กดกระโดดสามเหลี่ยม
Next up,
เป็นกระโดด
you need to make a jump to the right side. A little run up.
แล้วก็กด สี่เหลี่ยมค้างเฮ้ยกดอะไร
See that
วะ
cube thingy over there?
นี่มันเป็น ของได้เนาะถ้าเรา
Pick it up and bring it to the pressure sensor outlined in yellow.
ไปดันมันก็จะเกิด การไถกันเขาแนะนำ
Oh, and keep away from the glass case in the middle.
ว่า กด R2 ค้างไว้เพื่อยกก้อนลูกกาบาตสีขาว R2 ค้างนะครับ มันก็ยกและ ยกแล้วก็ลากไปลากไปลากไปไปที่แท่นเหมือน puzzle เนาะเป็นเกม แล้วก็กดสี่เหลี่ยมเพื่อปล่อยให้น้ำหนักมันกดทับนะครับ เอาต่อยตาย
You see that
จริงๆ มันจะให้โยก
lever thingy? Just pull it to close the door.
ประมาณนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวหมดมุกในการเล่นตลกดี
Come on, give it a go.
Party Animal Animal Party ลองมาเล่นดูมีใน Steam เท่านั้น แล้วเจอกันครับ